พี่น้อง ยายบุญตัดกระเจี๊ยบก่อนเด้อค่ะ กระเจี๊ยบพอตัดแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย ถ้าฝักใดเพิ่นแก่เฮาก็บ่เอาเนาะ แก่แล้วบ่เนาะนี่ เป็นตาแก่แท้พี่น้อง แต่ฝักใหญ่ๆ ตัดไปนึ่ง ตัดไปนึ่งค่ะพี่น้อง เราไปต้มเนาะ กินกับน้ำพริก มีแต่ฝักใหญ่ๆ เจี๊ยบหวาน กระเจี๊ยบหวานจ้า กระเจี๊ยบหวาน กระเจี๊ยบหวานพี่น้อง เนี่ย นะ หลายอยู่เด้อจ้านี่ หลายอยู่ม้วนหนึ่งก็ให้เพิ่นแก่เนาะ เพราะว่าฝักเพิ่นแก่พุ้น มาเนี่ยจ้า ก็พอได้กินอยู่นะคะพี่น้อง ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ไม่อย่างละเล็กอย่างละหน่อยค่ะพี่น้อง ตะเว็นก็เป็นแง่ๆ ตา <laughs> โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ต้นเพิ่นบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ฮ้อนเหี่ยย่อยเหี่ยยังพี่น้อง ต้นเพิ่นบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นภาพจังใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพบ่ชัด เบิ่งแหน่พี่น้อง ตอนซ้อนกับยายบุญบ่ ม้วนหนึ่งเพิ่นก็สิประมาณว่าเพิ่นแก่นี่ค่ะ ม้วนนี่เพิ่นก็สิแก่เนาะ ก็สิบ่ตัด ก็สิตัดเอาแต่อันฝักใดเพิ่นอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง อีกฝักหนึ่งค่ะ ฝักนี่ก็คิดว่าสิอ่อนอยู่ แดดกะส่องยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง <laughs> แดดส่อง แดดส่องยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง ยามมื้อแลง อัน 5 โมงแล้ว 4-5 โมงแล้วก็ยังแดดๆ อยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ ส่ำนี่ก็พอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่เฮาจั่งไปเอามาตัดอีกเนาะ มีทุกอย่างจริงๆ ทั้งพุ้นกะดอกแค ทั้งพุ้นกะดอกแคค่ะพี่น้อง <laughs> ทางนี้ก็แม่นบวบ โอ้ย แดดส่อง <laughs> ทางพี้ก็แม่นบวบ พี่น้อง บวบต่อยทั้งต้นมะม่วง บวบต่อยทั้งต้นมะม่วง ต่อยบางหัน นี่ก็ดอกแค มีทุกอย่างอยู่ที่สวนนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณในการรับชมจ้า